อรุณสวัสดิ์ครับ ก็วันนี้ก็มาเก็บ บรรยากาศ ไว้ ครับเป็น ความทรงจำนะครับ เพราะว่า ในอนาคตเราอาจจะไม่ได้ อยู่กับมันแล้วนะครับ เก็บความทรงจำดีๆนะครับเก็บบรรยากาศที่เราเคยอยู่มา ตั้งแต่เกิดนะครับ ผมจะเดินลง มาตรงนี้ทุกวันนะแต่ก่อน จะแทบเกือบทุกวันที่มานะครับ <coughs> แต่ปีนี้ไม่ได้จะ ปีนี้ผมไม่ได้ มา ได้ทำนะครับก็ปล่อยให้ เขามาเช่านะครับ มาเช่าทำนาตัวเองเนาะ ก็มาเก็บ บรรยากาศ ของทุ่งนานะครับ เป็นวิวที่สวยมากนะครับเพราะว่านามันติด หมู่บ้านพอดีนะครับ วิวติดหมู่บ้าน และที่ถ่ายเป็นรูปภาพให้ดูนะครับ นี่ก็ต้องไปแพ็คเก็บ โน่นนี่นั่นเนาะ โน่นนี่นั่นก็คือ ต้องไปแพ็คกรงนกนะครับ ไปแพ็คแล้วก็ รอส่ง นะครับ ตอนนี้น่าจะขาดหมดเนาะ น้ำรั่วมาแล้วนะครับ สวัสดี FC อรุณสวัสดิ์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ พายุก็ยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่นะครับ ไปดู ต้นยูคานี่พ่อแกก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ ก็ระยะเวลาก็3 ปีแล้วยูคาพวกนี้ ถ้าตัดขายที่แรกก็จบเนาะ <laughs> ก็ได้หลายตังค์นะ ก็ติดต่อแล้วก็ติดต่อ นายหน้าติดต่อคนที่เขาสนใจนะครับ ก็เพื่อจะ อยู่กับท้องทุ่งอยู่กับบรรยากาศเสียงนกเสียงเขียดเสียงกบครับ แต่ก่อนพ่อเขาก็จะมาทำสวนตรงนี้นะครับทำสวน ดูในตรงนู้นก็มีวัดนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ พื้นที่กว้างนะครับ20 กว่าไร่นะครับ อันนี้ก็มีบ่อใหญ่เนาะมีสระใหญ่ตรงนี้ สระนี้บริเวณประมาณหนึ่งไร่นะครับไร่หนึ่งนะครับสระ บ่อใหญ่มาก บนตรงโน้นก็มันรกนะครับไม่ไปดีกว่า อย่างรกนะครับแล้วก็มีเถียงนาน้อยตรงนั้นเนาะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆไปนั่งชมปลาก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วตรงโน้นจะมีบ่อเล็ก ตรงป่าตรงมุมนู้นนะครับ ตรงป่าจะมี เป็นบ่อเล็กนะครับ สระเล็กอันนี้ ที่พ่อเขาขุดไว้นะครับ เพื่อจะทำสวนเนาะ ช่วยกันนะครับสองคนครับแต่ตอนนี้ตอนต้องใช้เวลาคนเดียวมันทำไม่ได้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ไม่มีนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าชอบแบบอยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ติดถนนนะครับบ้านผมนะ มันจะทับ ขยับเข้ามาหน่อยนึงนะครับ ขยับ ห่างจากถนนใหญ่ก็ ประมาณ20 เมตรนะครับประมาณ20 เมตรได้ แล้วก็เวลารถวิ่งผ่านนะครับ รถวิ่งผ่าน เวลารถวิ่งผ่านมันก็จะไม่ได้ยินเสียงรถนะครับ จะไม่มีเสียงรถรบกวนเวลาเราพักผ่อนนะครับ แล้วเราจะมาอยู่ ตรงนั้นก็ติดจะมีที่ผมอยู่นะครับมันจะไม่ได้แต่ ชนป่าเลยนะครับมันจะเผื่อไปประมาณ 2 เมตรนะครับเข้าไปในป่าก็จะมีที่ เหลืออยู่นะครับ ยังไม่ได้ ทางเข้าไปนะครับ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติ ให้เขาเป็นอย่างนั้นนะให้เขารกอยู่อย่างนั้นนะ มันมองดูแล้วมัน โอเคนะเนาะ เป็นป่าสาธารณะนะครับเป็นดอนปู่ตาเขาเรียกเนาะ ปกติตอนนี้ <coughs> ก็ถ้าเราจะ มาทำอะไรก็ทำบ้านตรงนี้ก็ได้นะ ปลูกบ้าน อยู่แบบ พอเพียงนะครับ อยู่แบบ คือยังไงป่าพื้นนี้เนาะตรงนี้ จะไม่มีใครลุกล้ำเข้ามาได้นะเพราะว่าเป็นป่าสาธารณะนะครับของหมู่บ้านนะครับ ก็ หลายคนก็สนใจ พูดถึงตา FC หรือว่าใครได้ดูเนาะถ้าสนใจ ก็ติดต่อมาหา ช่างต้อมได้นะครับเนาะ ไปอยู่ไหนเราไม่ต้องรู้จักใครก็ได้ ขอให้เราอยู่ความแบบมีความสุขในครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดคนที่เรารักนะครับใกล้ชิดคนที่เรารักแล้วก็ครอบครัวของเรา อยู่ใกล้กัน ถึงจะอยู่ดีมีความสุขถ้าเราอยู่ไกลกับคนที่เรา รักนะครับ ความสุขมันก็ไม่มีหรอกนะครับ คือเราเลยตัดสินใจ ตอนแรก ก็จะแบ่งครึ่งเนาะถ้าไม่แบ่งก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคนทุกคนมันก็มีภาระ หนี้สินกันทุกคนนะครับ เราก็จะแบ่งแต่ถ้าเราแบ่งไปปุ๊บ เราตื่นเช้ามา เราเคยอยู่ เราเคยเป็นเจ้าของเราเคยเห็น มันทิ่มแทงใจครับมันแสลงใจยังไงไม่รู้อะ ใช่ไหม เวลาเราตื่นมาเอาไม่ใช่ของกูแล้ว ไม่ใช่ของเราแล้วนะครับ ตื่นมาไม่ใช่ของเราแล้วเว้ย มันจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ มันก็เลย มันอยู่ไม่มีความสุข ยิ่งจะทุกข์กว่าเดิมอีก <laughs> ถึงจะโละหนี้ได้แต่ก็อยู่ทุกข์ใจกว่าเดิมอีกเราก็เลยตัดสินใจว่า ให้เข้าใจกันนะ ว่าความไม่สบายใจความทุกข์ในใจเนี่ยมันเป็นยังไง เราเลย ตัดสินใจว่า มีใครสนใจก็ มาช่วยเอาความทุกข์ออกจากใจผมหน่อยนะครับ แล้วก็ครอบครัวของผมเนาะ ให้ได้อยู่แบบใกล้ชิดนะครับได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ เอาใจแม่เนาะแกก็อายุเยอะแล้วให้แกได้อยู่กับลูกกับหลาน อยู่ใกล้ๆอยู่ให้มีความสุข มากที่สุดนะครับเพราะว่า แกก็แก่อายุแล้วเยอะแล้วจะ70แล้วเนาะ จะ70แล้วอีก3ปีนะครับ 3-4 ปีก็70ให้แกอยู่กับลูก อยู่ใกล้ชิดลูก มารวมกันนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ เราจะอยู่บ้านคนละหลังแต่เราอยู่ใกล้กันไง มันจะมีความสุขเพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับ คนไหนไม่เข้าใจก็ ให้เห็นใจนะครับ ถ้าเราไม่มีหนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีหนี้แล้วเราขยัน ไม่มีวันอดตายหรอกครับ ถ้าจะไปนอนวาดภาพฝันเฟื่องอยู่นั่นนะ อยู่จนตายก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถ้ามันอยู่จุดนี้ไม่ดีเราก็ต้องย้ายแล้วครับเราต้องไปเปลี่ยนเป็นทำจุดอื่นให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะโลกใบนี้อะไรมันเกิดได้ทุกอย่างนะครับ อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ ถ้าเราเก็บความสุขได้มาก มากมากเท่าไหร่เก็บไปเถอะครับ เก็บความสุขดีกว่าเก็บความสุข ทางกายนะครับสุขทางใจดีกว่านะครับเพราะสุขทางใจเนี่ย มันไม่มีขายตาม ร้านโน้นนี่นั่นนะครับ ความสุขคือมันต้องทำนะครับทำเองนะครับถึงจะได้มีความสุข ก็เอามาเก็บบรรยากาศ นะครับเก็บไว้ดูนะครับเผื่อมันเกิดขึ้นจริงนะครับ เผื่อเราจะได้ <laughs> เราไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว นะครับเนาะ ก็ มาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะครับ แล้วก็ MC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนขายสุ่มด้วยนะครับ พ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ต้องดูแลลูก2คนนะครับ แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับ วันๆก็ยุ่งอยู่นะครับก็ เราต้องทำทุกอย่างนะ เราทำหลายอย่างมันเหนื่อยนะครับ10 อย่างก็เหนื่อย10 อย่างนะครับแต่เราต้องทำเนาะ เรามีความสุข เราทำเพราะความรักเราไม่ได้ทำเพราะ ภาระหน้าที่เนาะ เราทำเพราะความรักนะครับ ใครได้ อยู่ใกล้กับคนที่เรารักเนี่ย ให้เก็บเกี่ยวความสุขแล้วก็อยู่กับเขาให้นานที่สุดนะครับก็ เพราะว่า บางที สิ่งที่เราไม่ทำอาจจะมาทำร้ายเราเพราะว่า ตอนที่สูญเสียเข้าไปแล้วนะครับเอ๊ะทำไมกูไม่ทำวะอย่างคนนี้นั่นเนาะมาโทษตัวเองนะครับ ถ้ามีเวลาทำตอนนี้ทำเลยนะครับเนาะ วันนี้ช่างต้อมก็ มาเก็บ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ขอให้ทุกท่านได้ มีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อุปสรรค ต่างๆนะครับวันนี้ช่างต้อมก็ขอ ไปทำงานก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ